อานิสงส์จากเทศกาลวาเลนไทน์นะคะ ทางทีมงานของเราก็ไปสำรวจตลาดไม้ใบตลาดใบไม้ต่างๆเนี่ยคึกคักอย่างมาก ปรากฏว่า มีนี่เลยคุณผู้ชม เขาเรียกว่าต้นโฮย่าใบรูปหัวใจ ขายดิบขายดีเป็นพิเศษ ถ้าพร้อมแล้วเป็นทำความรู้จักกับต้นโฮย่าให้มากขึ้นกันค่ะ มาแล้วนี่เลยนะคะหน้าตาของต้นโฮย่าหรือหัวใจทศกัณฐ์ค่ะ เป็นใบรูปหัวใจน่ารักน่ารัก เป็นหนึ่งในไอเทมที่ขายดีในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ปีนี้อย่างมากเลยนะคะ เพราะว่ามีใบเป็นรูปหัวใจทำให้มีคนมาซื้อไปมอบให้กับคนที่ตัวเองรัก เรียกได้ว่าให้ใจกันไปเลย ทีมงานเรื่องดีๆทั่วไทยของเราไม่รอช้า รีบลงถึงพื้นที่ไปที่ตลาดคำเที่ยงนะคะ นี่เป็นแหล่งรวมพันไม้ของจังหวัดเชียงใหม่เลยค่ะ มีร้านที่จำหน่ายต้นโฮย่าใบรูปหัวใจอยู่หลายร้านนะคะ แม่ค้าก็บอกว่าช่วงวันวาเลนไทน์เนี่ยไอ้เจ้าต้นโฮย่าใบรูปหัวใจนี่นะคะ ถือเป็นของขวัญที่ได้รับความสนใจไม่แพ้กับดอกกุหลาบเลยละค่ะ เพราะว่าเป็นไม้กระถางขนาดเล็กนะ ดูแลด้วยการฉีดพ่นน้ำเป็นประจำ ก็จะเก็บไว้ดูได้เป็นปีเลยยาวๆเลยค่ะ ส่วนราคาคุณผู้ชมน่ารักน่ารักแบบนี้นะ ราคา 20 ถึง 35 บาทเท่านั้นนะคะ โฮย่าหรือหัวใจทศกัณฐ์นะคะ เริ่มได้รับความนิยมในฐานะของไม้มงคลในเรื่องของความรักเป็นอันดับแรกเลย ก็เชื่อว่าถ้าเราได้แลกต้นไม้ชนิดนี้กับใคร แล้วก็เลี้ยงดูให้มันสมบูรณ์ให้มันสวยดี ความรักของคนทั้งคู่ก็จะกลายเป็นรักแท้ที่อยู่ด้วยกันไปตราบนานเท่านาน ถ้าเป็นคนที่ยังไม่มีคู่ เมื่อปลูกเอาไว้ในบริเวณบ้านก็จะส่งเสริมเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับการทำงานด้วยนะคะ ก็คือ ถ้านำต้นโฮย่าหรือว่าต้นหัวใจทศกัณฐ์แบบใบเดี่ยวเนี่ยมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน ก็จะช่วยสนับสนุนให้หน้าที่การงานของเรานั้นเจริญก้าวหน้านะคะ นี่ก็เป็นความเชื่อนะคะที่เขามีต่อ ต้นโฮย่าใบรูปหัวใจหรือว่าต้นหัวใจทศกัณฐ์นั่นเองนะคะ ที่เขาเชื่อว่าเป็นของมงคลเป็นไม้มงคลนะคะ ที่ถ้ามีไว้ติดบ้านเนี่ยก็จะดีมีความหมายมงคลซ่อนอยู่ด้วย ดังนั้นไม่ต้องรอวันวาเลนไทน์นะคุณผู้ชมก็ลองไปหาซื้อมาเลี้ยงเสริมความมงคลกันได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ